โอเค
มาที่ True เอ
นะ
เอฟ กันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยมีอะไรมาฝากกันครับพี่ปอ
ครับ ต้องติดตามเลยครับเพราะว่าวีคนี้ผมบอกคำเดียวว่า
ครับ
stone
อืม
แปลว่า
หิน
ถูกต้อง
ครับผม
เพื่อจากคุณนี่ผมสติแตก เอาโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับสัปดาห์ของละครเวทีนะครับ นอกจากการแสดงที่เป็นส่วนสำคัญแล้วเรื่องของการร้องก็ไม่ด้อยเลย ยิ่งการร้องเสียงประสานแล้ว ถือว่าเป็นงานที่หินสำหรับน้องๆช่วงช่วงบ่ายวันนี้นะครับ คือฝึกซ้อมกันมาทั้งอาทิตย์แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ น้องๆเองก็เลยพักจากการซ้อมนะครับ มาวอร์มเสียงนะฮะฝึกการร้องเพลงให้แม่นยำนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของละครเวทีละครเวทีครั้งแรกของพวกเขาครับ
ครับ
อยากอยากให้เธอมา
ไม่กดไม่ไม่ไม่เอากดเอาหรอ
อยากให้เธอมาเห็นด้วยกัน อยากแบ่งปันความสวยในใจ
เพราะถ้าห่วงห่วงห่วงตรงนั้นกล้ามเนื้อมันจะนิดนึงอะแต่เราคำนี้ไม่ให้ห่วงอีกที
เก็บให้เป็นที่พักพิงใจไว้ให้เธอ
ครับก็ละครเวทีได้ข่าวว่าเป็นอะไรที่ยากมากเหมือนกันนะต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก
ครับ โอ้ย ทุกอย่างนะคุณ
ครับ
การร้องการแสดงทุกอย่างต้องเป๊ะสคริปต์โอ้สุดยอดชีวิตนี้ไม่อย่าว่าเหนื่อยเลยชีวิตนี้ไม่มีทางทำได้
ใช่ เหนื่อย แล้วไม่คิดจะทำด้วย
อ๋อไม่ไม่ฮะเพราะรู้
<laughs> ครับ
รู้ว่าตัวเองไม่สามารถคุณแล้วครับน้องครับ
โอ้ยบอกเลยว่า
อ่ะน้องไม่ต้องคิดหรอกครับผมว่า
ไม่คิดอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ามีเรื่องอะไรครับ
ครับช่วงหน้าครับมี
อ่ะ
เรื่องอะไรมาฝากกันพี่ปอมเบลอเลยครับนี่ช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดของอินชอนเกมเนี่ยมาฝากกันครับ
ครับ